ถ้าคนที่มีลูกยากก็ต้องเข้าใจว่าเราตรวจมาเป็น10 10ร้อยร้อยรอบแล้วมันคือแบบขีดเดียวจนเรารู้สึกว่าหรือชีวิตเราจะไม่มีโอกาสได้เห็น2ขีดเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยพอขึ้น2ขีดคราวนี้ตรวจใหญ่เลยค่ะแบบมีความสุขแบบอันนี้ก็ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอะไร พยายามมีลูกมาประมาณปีหนึ่งอะค่ะแล้วก็ไม่สำเร็จก็เริ่มหาแบบเทคโนโลยีทางการแพทย์มาช่วยเรื่องการมีลูกเพราะว่าอย่างตัวแป้งเองเนี่ยค่ะแต่งงานช่วงที่อายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เริ่มมองหาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการมีลูก
เท่าที่ผ่านมาเราแต่งงานกันประมาณปีกว่าๆนะครับแล้วก็พยายามมีลูกโดยธรรมชาติแล้วก็ทำ IUI เนี่ยประมาณ3ครั้ง
เราเริ่มรู้สึกว่า IUI 3 ครั้งมันยังไม่สำเร็จแปลว่ามันต้องมีปัญหาอะไรเยอะๆแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมองหาว่าเราทำ ICSI ดีกว่าก็เริ่ม search ว่าแบบว่ามีที่ไหนบ้างที่ทำ ICSI แล้วก็เจอตัวเลือกมากมายแต่ที่ตัดสินใจที่มาที่ VFC ก็คืออย่างแรกเลยก็คือว่าเชื่อมั่นในโรงพยาบาลเวชธานีแล้วก็ได้ search ดูจากคุณหมอว่าคุณหมอแต่ละท่านที่ทำเป็นยังไงเพราะว่าแอบคิดเอาเองนะคะว่าเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ล้ำหน้าใกล้ๆกันแต่ว่าคนที่จะทำให้เราแบบมันน่าจะมีปัญหาระหว่างทางบ้างในการทำบุตรยากฉะนั้นก็จะเลือกที่คุณหมอที่เราค่อนข้างที่จะเชื่อใจแล้วก็สบายใจก็มาเจอคุณหมอเต้ที่ VFC อะค่ะได้ทักคุณหมอเข้าไปบ้างทางที่เพจของคุณหมอนะคะได้คุยกันสักนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจคุณหมอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในส่วนของแป้งเรื่องของเก็บไข่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็คือก็ราบรื่นดีแต่ว่าจะมามีปัญหาตอนช่วงที่เตรียมผนังเพราะว่าตัวแป้งเองเป็นคนที่ผนังบางอะค่ะเตรียมผนังอยู่3เดือนกว่าจะได้ระหว่างทางคุณหมอก็ช่วยทั้งปรับสูตรยาบ้างเพิ่มยาบ้างเพื่อให้ผนังหนาตัวขึ้นแล้วก็ช่วย support ด้านจิตใจด้วยที่ไม่ให้เราเครียดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนสุดท้ายผนังก็หนาตัวพอที่จะฝังน้องได้ค่ะ
วันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างช็อกเหมือนกันเพราะว่าจำได้ว่าตอนเช้าๆมั้งก็คือครบ period ที่คุณหมอว่า
แอบตรวจแอบตรวจ
ว่า เฮ้ยมันอาจจะแล้วแล้วพอดีแป้งก็ตรวจแล้วปรากฏขึ้นจางๆวันนั้นก็แบบอุ๊ยดีใจมากเลยแต่ก็ยังแบบ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า ช่วงที่ใส่ตัวอ่อนก็จะค่อนข้างทำอะไรช้าๆไม่ค่อยทำอะไรมากแต่แบบว่าพอแอบตรวจแล้วเห็นว่ามันขึ้น2ขีดแบบเผลอตัวกระโดดดีใจเลยค่ะถ้าคนที่มีลูกยากก็ต้องเข้าใจว่าเราตรวจมาเป็น10 10ร้อยร้อยรอบแล้วมันคือแบบขีดเดียวจนเรารู้สึกว่าหรือชีวิตเราจะไม่มีโอกาสได้เห็น2ขีดเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยพอขึ้น2ขีดคราวนี้ตรวจใหญ่เลยค่ะแบบมีความสุขแบบอันนี้ก็ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ที่ตรวจครั้งแรกยังเก็บมาอยู่เลยครับตอนนี้
เก็บ ใช่ก็ดีใจก็สุดท้ายก็ท้องค่ะคุณหมอก็มาตรวจเลือดแล้วก็ซาวดูก็ติดสำเร็จค่ะ ประทับใจทุกอย่างค่ะอย่างตอนที่สำเร็จแล้วจะมีเขียนลงบันทึกใช่ไหมคะประทับใจตั้งแต่พี่ยามด้านล่างที่จอดรถบริการดีมากคือประทับใจทุกอย่างจริงประทับใจพยาบาลที่ให้กำลังใจประทับใจคุณหมอคืออย่างตัวแป้งเองอย่างเงี้ยค่ะแป้งอาจจะมีปัญหาคือเราเคยเป็น วิตกกังวลมาก่อนแป้งจะเป็นคนที่เครียดง่ายค่อนข้างเครียดแล้วก็ มันรู้กันว่าการมารักษาแบบนี้การเครียดมันจะไม่ใช่ส่งผลดีต่อการรักษาเท่าไหร่ มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องไข่เรื่องผนังหรืออะไรเงี้ย แต่พอมาที่เนี่ยค่ะ เรามีปัญหาก็จริง แต่ว่าทางคุณหมอหรือทางทีมพยาบาลค่ะ เขาจะช่วย พูดช่วยหาทางออกให้เรารู้สึกว่าปัญหานั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่เราจะต้องเครียดอะไรเดี๋ยวมันก็แก้ได้แล้วมันก็จะผ่านไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนใส่ใจเราดีมาก เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างคือ ทันสมัยสะอาด แล้วก็สำหรับคนที่มีลูกยากนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอย่างตัวแป้งเองแป้งเคยรู้สึกว่า ชีวิตนี้เราคงไม่มีโอกาสได้เป็นแม่คนนะคะแต่อยากจะให้กำลังใจว่าถ้าตราบใดที่เราไม่ท้อตราบใดที่ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์หรืออะไรต่างๆที่มาช่วยเราเยอะมาก อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็เข้ามาที่ VFC แล้วก็ ที่นี่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยการเป็นแม่ก็ไม่ได้ยากอะค่ะ เราเป็นได้ค่ะ ไม่รู้จะติอะไรเลย <laughs> ดีทุกอย่างจริงๆค่ะ